ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruits Ep สี่ ในคลิปนี้จะเป็นการที่ผมได้ทำการไปซื้อฮาคิสังเกต และได้ทำการต่อสู้กับอาคาอินุ จะเป็นยังไงไปดู เริ่มต้นมาก็เหมือนเคยครับ ผมได้มาเกิดที่เกาะโคลอสเซียม ซึ่งก็คือเกาะที่ผมฟาร์มในคลิปก่อน แล้วก็ได้มีหมัด Electric ซึ่งมี mastery แค่หนึ่งเพราะยังไม่ได้ฟาร์มครับ และเพื่อเป็นการเปิดคลิปอย่างเป็นทางการ ผมก็เลยขอไปสุ่ม bone กับลุงหนวดคนหนึ่งที่เกาะกลางก่อนครับ นี่ฮะบินไปเลย และนี่ครับก็ถึงเกาะกลางแล้ว เราไปหาลุงหนวดกันเลย นี่ฮะ ก็มาสุ่มกันเลยครับ ผมสุ่มได้ประมาณสองครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอของดีๆนะลุง นี่ฮะ สุ่มสองรอบก็ได้สิบนาที อี เอ็กซ์ พี คูณสองมาก็ดีอยู่เลยครับ เพราะฉะนั้นรีบไปเกาะต่อไปกันเลยครับ ซึ่งก็คือเกาะภูเขาไฟ นี่ฮะ มาถึงแล้วก็รับ quest กันเลย ซึ่ง quest แรกก็คือ Military Soldier ครับ เก้า ตัว และก็มาตีตัวแรกเลยครับ แต่พวกนี้มันก็ยังตีผมเข้าอยู่นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ลืมแล้วนะฮะ เพราะผมอยากมาฟาร์มแบบเร็วๆเลย ผมก็เลยรีบมาฟาร์มที่เกาะนี้เลยฮะ นี่ฮะ ค่อยๆฟาร์มไปทีละตัวเลยครับ ให้เลเวลเพิ่มก่อน นะฮะ แต่สุดท้ายก็รู้อยู่เลยครับ ผมก็ต้องตาย แล้วก็มาแก้แค้นฮะ นี่ฮะ quest แรกเสร็จแล้ว ได้มาสามเลเวลเลยนะฮะ ก็ถือว่าแจ่มนะเนี่ย อี เอ็กซ์ พี คูณสองเนี่ยมันดีจริงๆ แล้วก็นี่ฮะ ฟาร์มอีกได้อีกหนึ่ง quest อันนี้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองหมดแล้วนะครับ ก็เลยได้หนึ่งเลเวล แล้วผมก็ลืมเลยครับ เพราะผมยังไม่ได้ฟาร์มหมัด ผมก็เลยเอาหมัดมาตีไปตัวหนึ่ง แล้วก็ mastery ขึ้นรัวๆเลยครับ อย่างฟินนะฮะ <laughs> แล้วก็มาตีบอทอีกตัวครับ mastery ก็อัพรัวๆอีกแล้ว แต่ก็ไม่ได้รัวเหมือนคราวก่อนนะครับ แต่ก็ยังดีแหละ และนี่ฮะ ผมก็ได้ skill แรกของหมัดมาแล้ว ผมจะโชว์ให้ดูเลยนะครับ ซึ่งกับบอทตัวนี้ฮะ นี่ฮะ เหมือนมันจะเป็นการทุ่มบอทขึ้นไปข้างบนด้วยสายฟ้าครับ ทำให้บอทมันเด้งขึ้นไป แล้วก็นี่ฮะ ใช้อีกรอบคือของใหม่ ฮะ แล้วก็นี่ฮะ ตัวสุดท้ายของ quest นี้ ก็ผมเลเวลสามร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วครับ แล้วผมก็สังเกตเห็นว่าเงินผมมันครบที่จะพอซื้อฮาคิสังเกตได้แล้ว ผมก็เลยรีบบินไปที่เกาะสกายเปียเลยครับ นี่รีบบินไปเลย ก็นี่ครับมาถึงจุดบนสุดของเกาะสกายเปียแล้ว ก็กด skill ลงไปเลยครับ ก็ warp ขึ้นไปเกาะบนกว่านั้นอีก แล้วก็บินต่อไปครับ จะอยู่ตรงป้อมตรงนี้ฮะ ที่มันสูงๆ นี่ครับถึงแล้ว แล้วเราก็มาคุยกับคนคนนี้เลยนะครับ ก็กด talk ไปเรื่อยๆเลยครับ นี่ แล้วก็นี่ฮะ เขาจะขายฮาคิสังเกตของผมในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น เบลี แล้วก็ซื้อมาแล้วครับ ผมก็เลยลองใช้เลย เนี่ยฮะ มันก็เหมือนเป็นสีเขียวๆ แบบมุมมองแบบนี้ครับ แล้วผมก็เลยไปลองกับบอทครับ มันก็ใช้หลบได้จริงด้วยครับ แต่อันนี้ผมยังกากอยู่นะครับ ก็เลยหลบได้ประมาณแค่สี่ครั้ง แล้วก็ไปฟาร์มต่อกันเลยครับ นี่ฮะ ผมเลเวลสามร้อยสามสิบแล้วก็รับ quest สองได้แล้วครับ ซึ่งก็คือ quest Military Spies ครับ นี่ฮะ ฆ่าแปดตัว น้อยกว่า quest ก่อนหนึ่งตัวนะครับ นี่ฮะ มันอยู่ตรงกระจุกตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆฆ่ามันทีละตัวเลยครับ เพราะหมัดมันมีไฮคิอีกแล้ว ผลของผมก็เลยใช้ประโยชน์ไม่ได้ครับตรงนี้ และนี่ครับก็ quest แรกเสร็จแล้ว ได้มาสองเลเวลก็ได้อยู่นะครับ แล้วผมก็กะว่าจะไปสุ่ม อี เอ็กซ์ พี คูณสองที่เกาะกลางต่อฮะ แต่ว่าเมื่อผมมาถึงเกาะกลาง เขาก็มี เอฟ ซี คนหนึ่งฮะโยนผล control มาให้ผม ตอนนั้นผมก็ดีใจมากเลยครับ ก็เลยโดดดึงๆวันนี้เลย แต่ว่าผมก็ยังไม่รับไว้ครับ เพราะว่ามันฟาร์มไม่ค่อยดีก็เลยโยนคืนเขาไปครับ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณคนนี้มากเลยนะครับ นี่ฮะ คนนี้ใน YouTube นะครับ ไปกดไลค์ให้เขากันด้วยนะครับ เพราะเขาเป็นคนดีมากเลยโยนให้ผมด้วย แล้วก็มาฟาร์มเลเวลกันต่อเลยครับ ตรงจุดนี้จุดเดิมเลยฮะ แล้วก็นี่ครับเสร็จไปอีก quest แล้ว เย่แล้วผมก็ลืมบอกเลยครับว่าอันนี้ผมมาฟาร์มตอนอัปเดตสิบเจ็ดแล้วนะครับ ก็เลยมี candy มาด้วย ผมก็เลยกะว่าจะไปดูซิว่า candy มาแลกอะไรได้ที่เกาะกลางครับ แล้วเมื่อมาถึงผมก็มาถึงเกาะกลางแล้ว แล้วตรงนี้ผมก็งงว่า อ้าวลุงหนวดหายไปไหน แล้วก็มีเด็กคนนี้มาแทน แล้วก็มี Magic Elf มาเพิ่ม แต่ว่าผมก็ได้ไปดูคลิปของพี่คนหนึ่งมาครับ ซึ่งก็คือคลิปนี้ฮะ ของพี่ Mafunnn สามารถไปดูกันได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ไปดูกันได้นะฮะ นี่ฮะ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ ก็คือผมต้องมาซื้อ เอ็กซ์ พี คูณสองกับคนนี้ครับ Magic Elf ห้าสิบ Candy ได้ สิบห้า นาทีฮะ นี่ฮะ กด buy ไปเลย แล้วก็กด Reset Character ไปฟาร์มกันต่อเลยครับ นี่ฮะ แล้วก็นี่ฮะ มารับ quest เลย ก็บินไปทำ quest ต่อครับ เป็นจุดตรงนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายฮะ quest เพิ่มมาสองเลเวลก็ได้อยู่นะครับ แล้วนี่ก็คือ quest สุดท้ายกับตัวสุดท้ายครับ นี่ฮะ ผมเลเวลสามร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วครับ เกินมาหนึ่งเลเวลอีกแล้ว แล้วผมก็สามารถรับ quest ของเจ้าอาคาอิตูได้แล้วครับ เอ้ย อาคาอินุ <laughs> พูดผิดครับ แล้วก็นี่ฮะ รับ quest มาเลย เจ้าอาคาอินุมันจะอยู่ในภูเขาไฟนี้นะครับ แล้วก็หน้าตาแบบนี้ นี่ฮะ ใช้หมวกนี่ด้วย แต่ผมก็มาเก็บกล่องก่อนครับ แล้วก็รีบไปอัพ stat ก่อน เพราะผมลืมอัพ stat ไปเลย เหลือตั้งเยอะ นี่ฮะ อัพด้วยความไวแสง แล้วก็เริ่มการต่อสู้เลยครับ นี่ฮะ ผมก็กด skill ใส่มันไปเรื่อยๆ ซึ่งผมก็ตีมันเข้าแรงอยู่นะฮะ เพราะว่าผมก็อัพดาบเยอะเหมือนกัน นี่ครับ ดูการต่อสู้กับผมกับมันนะ นี่ มันยิง skill แทบไม่โดนผมเลยนะครับ ดูเลือดผมสีแทบไม่ลดเลย เนี่ยก็ใช้หมัดสายฟ้าไปด้วย จนสุดท้ายผมก็ฆ่ามันได้ครับ นี่ level up มาตั้ง โห สี่เลเวลเลยนะครับเนี่ย แจ่มมากๆเลยครับ <laughs> ซึ่งมันก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมฆ่ามันแล้วมันก็ drop item เป็นปืนมาครับ ผมก็เลยจะเอามายิงมันดูอีกทีครับ ซึ่งนี่ก็คืออีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ลองยิงหัวมันแบบลากหัวคมไม่ใช่มนุษย์ดูฮะ นี่จิ้วจิ้ว <laughs> ดูไปฮะ ลากหัวคมใน Roblox จิ้ว จิ้ว แต่ก็ยิงมันไม่ค่อยเข้าเลยครับ เหมือนมันจะหัวแข็งนะครับเนี่ย <laughs> แต่ที่จริงแล้วก็แค่ผมไม่ได้อัพ stat ปืนนั่นแหละฮะ เอายิง skill มาใส่ทำไมนี่ ใช้ดาบฆ่ามาเลย นี่แน่ นี่แน่ สู้ต่อเลยฮะ แต่ผมก็ลืมรับ quest ครับ ผมก็เลยมารับ quest ใหม่ ก็เลยเสียเวลา เอ็กซ์ พี คูณสองไปตั้งหลายนาทีครับ น่าเสียดาย แต่ก็ช่างมันเถอะครับ แล้วก็มาฆ่ามันต่อ แล้วก็นี่ฮะ นี่ สู้กับมันไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็ฆ่ามันได้ครับ ได้เพิ่มมาอีกสี่เลเวล ซึ่งก็ถือว่าสุดแจ่มเลยละครับ <laughs> แล้วก็ฆ่าอีกตัวครับ ซึ่งตัวนี้ก็ได้มาแค่สองเลเวลฮะ เพราะว่าคูณสองมันหมด น่าเสียใจ แล้วก็ไปส่งคูณสองมาต่อครับ แล้วก็ฆ่าอีกตัวหนึ่งนี่ ได้มาอีกสามเลเวลนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เลเวลสามร้อยเจ็ดสิบห้าแล้ว เพราะฉะนั้นก็เริ่มการผจญภัยต่อไปเลยครับ ซึ่งก็คือการไปที่เกาะเงือกครับ ก็บินไปเลยครับ ตรงจุดนี้เลยนะฮะ บินไปเรื่อยๆ นี่ครับ จนสุดท้ายก็มาเจอเกาะเงือกนะครับ ซึ่งผมก็หามันยากอยู่เหมือนกันนะฮะ หามันนานอยู่เหมือนกัน ก็เลยรีบมา spawn point เลยครับ จุดนี้ แล้วก็เขาบอกว่าให้เข้าไปตรงห่วงตรงนั้นนะครับ ก็เลยโดดเข้าไปตรงนั้นเลย แล้วก็ warp มาแล้วครับ มาอยู่ที่ Underwater City แล้วครับ นี่ ซึ่งมุมมองมันก็ดูแคบมากเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไปรับ quest แรกกันเลย นี่ฮะ เป็น quest ของ Fishman Warrior นะครับ เลเวลสามร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ว่ามันก็ยังตีผมเข้าอยู่นะครับ ผม อันนี้ผมไม่ได้ลืมนะ ผมแค่ตั้งใจมา นี่ฮะ แล้วก็ฟันมันไปเรื่อยๆเลยจับมาเป็นกลุ่มจะได้ฆ่ามันง่ายๆฮะ และนี่ก็ตัวสุดท้ายครับ นี่ฆ่าได้แล้ว quest เสร็จก็เพิ่มมาสามเลเวลครับ ก็แจ่มเลยครับ คลิปนี้มีแต่คำว่าแจ่ม นับให้ด้วยนะครับ ผมพูดกี่รอบ แล้วก็อีก quest หนึ่งเสร็จแล้วครับ ก็สามเลเวลอีกแล้ว ก็แจ่มอีกสิครับ รออะไร <laughs> หยอกๆนะครับ แล้วก็ฟาร์มเลเวลไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มาซื้อคูณสอง อันนี้คือผมตีมันไปแล้วเจ็ดตัวนะครับ แล้วค่อยมาซื้อคูณสอง เพราะมันจะได้ได้ quest เพิ่มเยอะๆครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปตีตัวนั้นต่อ นี่ฮะ มาฆ่าตัวสุดท้ายกัน อยู่นี่ฮะ นี่ฆ่าได้แล้ว เลเวลก็อัพมาอีกสามเลเวลอีกแล้วครับ และนี่ก็คือสีหน้าของ professional นะครับ <laughs> แล้วก็รับ quest ต่อเลยครับ ตอนนี้เลเวลสามร้อยเก้าสิบแล้วค่ะอีกแค่สิบเวล นี่ฮะ รีบมาฟาร์มต่อ ได้อีก quest หนึ่งครับ เพิ่มอีกสามเลเวล ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ จนสุดท้ายผมก็ฟาร์มมาถึง quest สุดท้ายครับ นี่ แล้วก็ฆ่ามันได้แล้ว level up มาถึง สี่ร้อยหนึ่ง เย้ ก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับ <laughs> ก็ผมขอทำการปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ อี พี แรกๆอาจจะยังไม่มีอะไร แต่ผมบอกเลยนะครับ อี พี ต่อไป รับรองมันและสนุกแน่นอนครับ ขอบคุณครับ อี พี ต่อไปทุกคนอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ